Metabolic Syndrome โรคนิดหน่อย ที่อันตรายมากกว่าที่หลายคนคิด ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คนส่วนใหญ่มักจะมีไขมันสะสมในช่องท้องมากทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุง หรือ Metabolic Syndrome จะตรวจพบน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงโรคเบาหวาน Fasting Blood Sugar เกิน หนึ่งร้อย ตรวจพบความดันโลหิตสูงนิดหน่อย มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า ตรวจพบไขมันในเลือดสูงนิดหน่อย ไตรกลีเซอไรด์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ และมักจะตรวจพบกรดยูริกในเลือดสูง และมีไขมันเกาะตับ ความผิดปกติเล็กน้อยเหล่านี้ทำให้หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วเรากำลังมีภาวะ Metabolic Syndrome หรือภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ โรคสมองขาดเลือด โรคเบาหวาน และโรคตับแข็ง รอติดตามในวิดีโอถัดไปนะครับ หมอจะเล่าให้ฟังว่าจะป้องกันยังไงไม่ให้โรคนิดหน่อยกลายเป็นโรคที่อันตรายมากกว่าที่เราคิด ใครที่ได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอแชร์ความรู้ต่อไปด้วยนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ ขอบคุณมากครับ